โฉมหน้าบาทหลวงงานแต่งโต๋-ไบรท์ที่แท้คือศิลปินดังคนนี้ บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักและรอยยิ้มผู้คนทั่วงานจริงๆ สำหรับพิธีแต่งงานแบบคริสต์สุดโรแมนติกของคู่รักโต๋ศักดิ์สิทธิ์และไบรท์พิชญทัฬห์ที่โบสถ์วัฒนา กรุงเทพมหานคร ซึ่งภายในงานมีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สุดแสนประทับใจกับภาพของต้องนครเวชสุภาพรต้องวงแกรนด์เอ็กซ์ คุณพ่อของหนุ่มโตได้มาเป็นผู้ดำเนินพิธีแต่งงานในครั้งนี้ถึงขั้นหลั่งน้ำตาด้วยความดีอกดีใจ หลังกล่าวนำให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวให้คำมั่นในพิธี นอกจากนี้หนุ่มโตยังได้เผยคลิปพี่ชายสุดที่รักสรยุทธสุทัศนจินดากล่าวเปิด พร้อมเล่าที่มาที่ไปว่า พิธีในโบสถ์เมื่อวานผมตั้งใจวางโปรแกรมให้เหมือนคอนเสิร์ตให้ทุกอย่างดำเนินไปโดยไม่มีรอยต่อ ไม่มีพิธีกรไม่มีสูติบัตรเพื่อให้พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอารมณ์ของความอบอุ่นกันเองซ่อนอยู่ ดังนั้นจึงต้องมีคนกล่าวเปิดเพื่ออธิบายโทนของกำหนดการซึ่งเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่สรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าวที่เคารพรักของเราทั้งคู่พี่ยุทธยินดีและตั้งใจมากกับสิ่งนี้ผมเขียนไกด์คร่าวๆให้พี่ยุทธแล้วเชื่อไหมครับว่า สิบเอ็ด นาที ที่คุณจะได้ชมนี้พี่สรยุทธพูดเล่าและอวยพรเองในเทคเดียวพี่ยุทธก็คือพี่ยุทธจริงๆ